สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงลานหินนะคะ เดินทางมาเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ สวยนะคะ ดูหิน สวยจริงๆแล้วก็จะถ่ายรูปกัน
โอ้ยคนขึ้นมาเอาบ่ซ่อครับผมใส่โคมเอาครับ
เอาเวลากดบนนี้ให้เอ้ยนะ
ใส่โคมไฟใส่เอา เอามาแต่ยังขึ้นน่ะ
นี่ แต่ว่าต้องซุนเท่านี้เดี๋ยวจะซุนจะกดแต่ตัวนี้เด้อ
เจ้าไตอยู่นี่บ่ครับผม ข้างหลังนี่ หาหมดนี่เห็ดละโง่เลยครับนี่เห็ดละโง่ทั้งนั้นแหละ
กดตรงเทิงอย่างเดียวเลย
บ่
เดี๋ยวมันถ่ายแล้วกัน
ลายแต่เนาะเห็ดละโง่เหลือง
ก็หยุดคลิปก่อนว่า
ช่วงนี้มีบ่
คันยุดชีพเฮาอยู่ตัวนี้
บางงานออกวัดเนาะก็วัดเนาะยกพระเนาะ
นี่ก็เป็นวิวแต่ละวิวนะคะที่
มัคคทายกเพิ่นก็สิ
นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกัน
จัดการตัว
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกัน
ไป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 พาเก็บเห็ดมื้อนี้
ไป ไทเกอร์ตาชาติ ไป
ครับผมขอบคุณครับ
ไกด์หล่อๆ ถ้าใครสนใจถามอะไรก็อ่ะเบอร์โทรไกด์อะไรคะ
อันนี้ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหกสามหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
ครับผม
สามารถถามได้ว่าประประวัติอะไรยังไง
ครับผมสายสายหมูด้วย
จ้ะ <laughs> น้องเอ่อน้องอะไรนะคะ
นัดครับ
น้องนัทนะเดี๋ยวเบอร์โทรมาอีกเนาะใครมานะคะ ก็น้องนัทก็ยัง โทรมาได้นะคะศูนย์หกห้าสามศูนย์ห้าศูนย์ห้าสามหกนะคะ น้องนัทนะคะพี่น้องคะเป็นเอ่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะนำเป็นไกด์นะคะ
ใกล้อาสาครับ
เป็นไกด์นำเที่ยว
เป็นแต่อย่างว่าจะ
นะคะ
เด้เป็นแต่ให้ฟรีเลยว่าโฆษณาดีปานนี้ ว่าจะให้ฟรีเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> ติดตามช่องอันนั้นไม่ได้จ้า Japlesaiha
อะไรครับ
ช่อง YouTube อ่ะ Japlesaiha
ครับผม
เนี่ยโฆษณาให้ด้วยนะเนี่ยเผื่อใครจะมาเที่ยวก็ติดต่อมาทั้งสองเบอร์ เนี่ยค่ะก็มาจองตัวเพื่อนได้ด้วยพี่น้องสามารถจองตัวได้นะคะ
ใหม่หน่อย
จะตามเบอร์โทรศัพท์น้องนัดก็ได้มี สนใจท่านไหนนะคะ ก็เพิ่นจะนำทางเราอย่างนี้นะคะ อ่าค่อยพัดค่อยวี สะพายน้ำให้เฮาดูแลเฮา นะคะ ตลอดทางนะคะ แล้วก็ เป็นไกด์นะคะนำเที่ยว อ่าจองนะคะ เอ่อถ้าเราถูกใจ ไกด์ท่านใด น้องนัดนี่ก็ดีนะคะ พี่น้องค่ะ พัดวี่ พายน้ำไม่น้ำเพราะพวกเราเอ่อลืมเป้นะพี่น้องไม่ได้มีกระเป๋าสะพาย น้องนัดก็ต้องสะพายน้ำให้พวกเรา ขอบคุณน้องนัดอีกครั้งนะคะ ไกด์อ่ะ เราเดินทางมากันเรื่อยๆแล้วค่ะ
บ่พอ
แต่ละจุด
ตาเต็มตาดิ แต่บ่มีผู้องค์สิเด้ ย่างง่าย นี่บอกน้ำพักกันมานี่บ่งั้น
นี่คือห้องน้ำนะคะ
ก็ต้องเอาดากนำแล้ว
ห้องน้ำ
นี่จังบ่ได้
นะครับ ตรงนี้จะเป็นสะดือภูลังกาครับหรือ
อันนี้สะดือภูลังกา
อืม โอ้ย
ฮะ
ตรงนี้เป็นอ่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
หูอยู่นี่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอพรเลยนะเจ้าค่ะพา เอฟ ซี มา
จะลงงมแล้วจะคือลงงมบ่ได้มีเงินเด้ในหั่นน่ะ
ขอพร หน้าของเราเป็นเจดีย์ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่ได้เล่นน้ำมันบ่
อันน้ำเอามาพ่มได้ครับ
เอาผมได้อุ้ยมีหวกพร้อมพี่น้องผมเห็นบ่
งวดงวดนะ ผมนำบ่ งวดของงวดนี่
หวก เอาแม่เอาแม่ขอพร
งวดอยู่แต่มันงวดเป็นงวดอะ
ขอพรขอพรเร็ว
ว่างนี่ล่ะโทรศัพท์ตกตามใส่น้ำ
อร่อยเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ปลาเห็ดเฮา
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินของพญานาคสมัยเก่า เป็นเที่ยวขึ้นเที่ยวลง เป็นทางเดินเก่าครับผม ต่อมาก็ ตั้งชื่อว่าเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือสะดือภูลังกา มันก็จะมีรอยเกวียนนะครับผม มันจะมีทรัพย์สมบัติอยู่เยอะมาก เขาจะมาขนเอาที่นี่นะครับผม น้ำอ่ะ เอาน้ำเอาสมบัติ เห็นไหมครับ รอยเกวียน ลงไปข้างล่าง มาตั้งแต่คุ้มข้าวสีบุญเนานั่นแหละ มาขนเอาทรัพย์สิน
คนเอาทรัพย์สิน
เราก็จะมาขนเอาทรัพย์สินของปู่เหมือนกัน
อ่า
ตอนนี้เราจะสวดกันตรงนี้เลยครับผม
ค่ะเพิ่นกราบ
เอากระเป๋าตังค์ของเราออกมา
โอ้กระเป๋า
อยากจะให้กระเป๋าตังค์เราเต็มๆเปิดทรัพย์นะค้รับ
โอ
ตู้เปิดทรัพย์เลยเป้เราครับผม
ค่ะ เอาผู้ใดสิเปิดทรัพย์พี่น้องคะ เอฟ ซี ที่ดูไปด้วยกันนะคะ
มาด้วยกันครับผมมาเลยครับ มาแล้วเป็นบุญมากเลยครับที่ได้เป็นสะพานบุญให้เอาแอปโทรศัพท์ของเรา
อืม อ่า ไปไอ้ชาติชาติเอากระเป๋ามาเนี่ยในกระเป๋า
ตั้งแอปธนาคารเลยครับผม
กระเป๋าสีดำอ่ะ เปิดอ่ะพี่น้องคะขอพร
เอานะครับทุกคน
มือนี้เขาก็มี
ตั้งจิตให้ดีนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับผม
อืมนะฮะ
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วก็เงินก็จะหลั่งไหลเข้าบัญชีเราเหมือนกับบ่อน้ำแห่งนี้นะครับผมไม่หมดไม่สิ้น ออกมาแล้วก็จะ ไหลออกที่อื่น แล้วก็จะไหลมาแทนที่จะไม่หมดไม่สิ้นกระเป๋าตังค์ของเราก็เหมือนกัน เอาออกแล้วก็จะเข้ามาอย่าง เข้ามาให้เต็ม คล้ายๆกับว่าห่อกระเป๋าห่อเปียกตลอดเวลาคือเงินเต็มกระเป๋าตลอดเวลา
สา
เอานะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ ตั้งจิตให้ดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลครับผม
ทางนี้มันไปบ่ได้
ขอเปิดขุมทรัพย์ของพ่อปู่อยู่ใต้เมืองบาดาลที่เป็นทรัพย์นาคาให้แปรสภาพจากทรัพย์นาคามาเป็นธนบัตรเงินไทยใช้หนี้ตามกฎหมายเข้ากระเป๋าลูกเข้ากระเป๋าหลานใช้ชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลนานท้ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดเป็นตระกูลเงินไทยหรือตระกูลดอลลาร์ก็ไหลเข้ามาในบัญชีของลูกเต็ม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 โทรศัพท์เต็มกระเป๋าตังค์ใช้ล้นเหลือครบเพื่อนฝูงมากมายค้าขายร่ำรวยมีเงินและกินมีทองและเก็บสมบูรณ์เป็นสุขปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาของลูกทุกประการเอาทุกคนอธิษฐานเป็นภาษาบาลีนะครับผม
ก็เลยต้องไปจังซี่
อะมุหะ
อะมุหะ
มาตามครับกะสุภุ
กาสุภุ
นายคะ
นายคะ
อรหัง
อรหัง
พุทโธ
พุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นาคีนาคะ
นาคีนาคะ
ลาโภลาภะ
ราโภราภะ
โภคาโภคะ
โคคาโคคะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ประสิทธิมัง
ประสิทธิมัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
มะอะอุ
มะอะอุ
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าครับผมรีบเข้ามา
รีบเข้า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 มา
สุวรรณรชตังว่าตามครับผม
สุ สุวรรณ ราชตัง
มหาสุวรรณราชตัง
มหาสุวรรณราชตัง
อัคตะเศรษฐี
อคตังเศรษฐี
มหาอัคตะเศรษฐี
มหาอคตะเศรษฐี
มิคตะเศรษฐี
มิกตะเศรษฐี
มหามิคตะเศรษฐี
มหามิกตะเศรษฐี
อุทิเศษสาวา
พุทธเศสาวาอิทีวา
อิถีวา พามณีวา
พามณีวามณีมามา
มณีมามามะอะอุ
มะอะอุ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ขอให้ธนบัตรใบอื่น
ขอให้ธนบัตรใบอื่น
ไหลดังไหลมาดังบาลิน
ไร ดังมาวาริน
เอเตนะ
เอเตนะ
สัจวัต
สัจวัต
เชนะ
เชนะ
อธิฐามิเอาเข้ากระเป๋าลูกเข้ากระเป๋าหลานใช้
อธิธามิเข้ากระเป๋าลูกกระเป๋า หลานใช้ใช้จะได้ก็ไม่หมดสาธุแบ่งแบ่งไม่ได้แบ่งปันคนอื่นสาธุ
เท่าไหร่ก็ไม่หมด จะแบ่งเหลือๆแล้วก็แบ่งปันคนอื่น สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ลูกไปยืนตรงนั้นนะครับผมจะถ่ายรูปให้เห็นเงาด้วย
อืมนะตรงนี้ก็เป็นที่ขอพรนะคะ
ให้เห็นเงาอยู่ใต้น้ำ
นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่ สวยเจ้าค่ะ
เห็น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 
เห็นชัด
อืม ยืนปกติอ่ะยืน
ยืนปกติยืนสบายแล้วก็พนมมือก็ได้ยิ่งดีครับผม
อืม เอาวันนี้
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะกราบขอพรแล้ว นะคะ เอฟ ซี ท่านใดก็ดูอยู่ก็ขอพรไปด้วยกันนะคะ ไกด์เรานะคะ น้องนัทก็พาเรา เดินนะเดินทางไปเรื่อยๆนะคะ อ่าสวยมากนะคะ เราเดินผ่านออกมาในจุด ที่นี้นะคะ เราก็ เดินทางกันต่อ
ครับตรงนี้เฮาตรงต่อจากนี้เฮาสิไปอันเจดีย์หลวงปู่เสาก่อนเด้อครับ
โอ้ไปเจดีย์หลวงปู่เสา
เฮาสิไปเจดีย์หลวงปู่เสาก่อนเฮาแบบ
ใส่กระเป๋าไว้
พอไหว้เจดีย์หลวงปู่เสาเสร็จเฮาสิย้อนกลับมามาขึ้นเจดีย์หลวงปู่วัง อ่าบัดทีนี้หลังจากเฮาอ่าขึ้นไปไหว้อ่าหลวงปู่วังแล้วเฮาก็สิลงมาแล้วก็ไป อ่าที่ถ้ำหลวงปู่วัง เสร็จจากถ้ำหลวงปู่วังเฮาก็สิไปเศียรสองอ่าเศียรหนึ่งกับเศียรสามแล้วตรงจากต่อจากนั้นเฮาก็สิลง
ค่ะ
กันแล้ว
ค่ะ ไปพี่น้อง หาไกลก็อธิบายให้เราฟังว่าเราจะไปจุดไหนมั่งนะคะ
ไป
ไปตาชาติไทเกอร์ ไทเกอร์ เป็นบรรยากาศนะคะ ที่เราเดินขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เจดีย์หลวงปู่เสาซ้ายมือ ถ้ำหลวงปู่วังขวามือนะคะ เขาจะเขียนบอกนะคะแล้วเขียนระวังลื่นนะคะ
ระวังหมื่น นี่หลวงปู่เสา ซ้ายมือ ถ้ำหลวงปู่วังขวามือท้ายสุดระวังหมื่น จากว่าให้เกิด ระวังหมื่น แต่ระวังหมื่นบ่
นี่ค่ะ
ระวังหมื่นคือบ่เป็นระวังแสน
กราบขอพรเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุ นะคาถาบูชาพญา นาคราชนะคะเก้าตระกูลนะพี่น้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ อะอุหะกะ สุภุนยคะสาธุสาธุ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคะ สาโพ สาภะโภคาโภคะ นะมามิหัง ปสิทธิมังนะโมพุทธายะมาอุสาธุ เราเดินทางนะคะ ไปที่หลวงปู่เสาก่อนนะคะ บรรยากาศสวยงามจริงๆเลยค่ะ นี่นะ
ผมอยู่คนเดียวนะโคตรรวมเลยแหละมีทุกอย่าง
นะคะเนี่ย สวยๆนะคะ
แต่หนูอะชอบโดนตะขาบ
นี่ค่ะ จะเป็นทางเดินนะคะต้องระวัง นะคะ
สองโมงสี่สิบ
มาถามว่า
อยู่วัง เอ็ดโมงนี่มั้ง สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ว่าหอดดิ
ครับ เพราะว่าเราบ่ได้ท่าตรงนั้นตรงนี้โดนนะครับเพราะเพื่อฮะแนวมาเสาร์อาทิตย์นี่ ถ้าเราขึ้นสวยคนมันอยากหลายแล้ว
อืม
เราสิได้ท่าโดน เดี๋ยวคันว่าเราขึ้นถึง วังเจ็ดโมงแปดโมงเราสิเริ่มเจ็ดนาฬิกา
นี่ก็เป็นยอดเจดีย์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณเอื้ออเมริกาพี่พาร์ทนะคะ คุณแม่ดอกจันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่วรรณภานะเว้ยนะคะ พี่นภาคนสวย หลายๆท่านนะพี่น้อง ข้างหน้าของเรานะคะ ก็ เป็นเจดีย์หลวงปู่เสาเดี๋ยวเรามากราบขอพรนะคะที่มองมาแต่ไกลนะคะ ที่เราเดินทางกันมาตั้งแต่แรกที่เราอยู่ข้างล่างนะคะ ก่อนที่จะขึ้นมาที่ถ้ำนาคา มองเห็นเจดีย์เล็กๆข้างบนนะคะ บนยอดเขา ก็คือจุดตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มากราบขอพรกันนะคะ เราเข้าไปกราบนะคะ ขอบุญบารมีนะคะ ของหลวงปู่เสานะคะ
หลวงปู่มั่น
นะคะ เป็นสิเป็น
กรุณา ถอดเกิบ
เอ่อเป็นสายของหลวงปู่มั่นด้วยนะคะพี่น้องค่ะไป
ไปเอาไปกราบ
อ่าบ่ครับ หลวงปู่เสาเป็นอาจารย์ของหลวงปู่วังกับหลวงปู่มั่น
อ๋อพูดผิดนะคะ ขอโทษค่ะ หลวงปู่เสาเป็นอาจารย์ของหลวงปู่วังแล้วก็หลวงปู่มั่น
ถอดกราบนะ
ยังโชคดีนะพี่น้องค่ะที่ไกด์ยังบอกเรานะคะ
เอากราบไหว้เพิ่นใกล้ๆนี่ก็ได้นะ
สบาย
สาธุสาธุเจ้าค่ะ ไทเกอร์ก็กราบแล้วนะเจ้าค่ะ พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวหนูจะตั้งกล้อง
เสร็จแล้วมาเบิ่งกันวิวหลังเจดีย์นะครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องให้กับ ทุกท่านกราบขอพรหลวงปู่เสานะคะ
เราเราจะเข้าไปด้านในไหม ถ้าเราเข้าไปต้องถอดรองเท้า ถ้าเราไม่เข้าไปแล้วก็ อธิษฐานด้านนอก ครับผมมานี่ครับผมมามาอยู่ตรงนี้ครับผม
อ่ะพี่น้องขอพรละไป
พอดีปู่ตองก็เลยมาบูรณะขึ้นให้สวยงามขึ้น คนที่สร้างอ่ะที่บูรณะนะครับผมลูกหลานเขาทุกวันนี้เขาร่ำรวยมาก เขาเป็นคนที่มีอันจะกิน
เราให้พี่เขา
เจดีย์ปู่เสา
ค่ะ
ครับเราจะตั้งนะโมสามจบนะครับผมนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุสาธุ ตอนนี้นะคะก็
นะโมตัสสะ
เอ่อ นักท่องเที่ยวก็กราบนะเรากราบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินมาชมวิวกันนะคะ นี่แหละที่เรามองมาไกลๆนะคะก็จะเป็นจุดตรงนี้แหละค่ะ จุดชมวิวนะคะ อืม แล้วก็กราบขอพรนะคะพระใหญ่ ค่ะ น้องเจ้าค่ะ เออกราบขอพรนะ
พระธาตุพระธาตุพนมเสร็จลง ไปเจดีย์ต่อ ไปว่า อยาก ไปเขตบ้านแพง ครับจากดงบั้งไฟเจอรถเขาเขาเขตบ้านแพง
เพราะว่าจากจากโขงหลงเขาโขงหลัง
ครับ
คนตกลงบ่รอดเลยเนาะ
หาหาลงหาวีหาหาหมู ลงมองนี่หาหาเจอหมองพุ่น เอ๊ะ มันกินคำนี้ได้คิดว่ากัน เพราะว่าลงไปอ่ะ บ่ฮอดพื้น ลมมันตีเขา ลมมันตีเขาติด ขาจอก มันสิลงวางขันกลาง บ่ลงฮอด
แล้วเขาจะไปใช้บัดนี้เขากลับบ่
อ่าเฮามาเบิ่งอันวิวหลังเจดีย์ก่อนครับ มาเบิ่งอ่าบึงโขงหลงแม่น้ำโขงวังนาว ตรงนี้ก็สิเป็นอัน ทางนี้ก็สิเป็นน้ำตกถ้ำพระภูวัว
นะคะนี่ก็เป็นเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันนะคะ นี่ค่ะข้างหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิว สวยมากค่ะ
นะครับเกาะดอนโพ
นะหลวงพ่อมันต้องเลยโดนเขา
เล็กๆครับผมที่เราจะไปครับ
ระวังนะคะ นี่ก็
ตัวนั้นเจ้าจะเป็นการ
ตาชาติกับ
ทางหมอลงก่อนห่างกันร้อยโลละ
ไทเกอร์
แต่เขาจะเข้าไปส่วนมากเขาจะไปตั้งโต๊ะบวงสรวง
ห่างกันร้อย
นะคะ
เพราะเราไม่มี
ร้อยกิโล
โต๊ะบวงสรวงแล้วก็เอาแค่บายสีธรรมดาครูชอบบายสี ครับผมตรงเกาะเล็กๆครับผมเล็กๆนะ
นี่หลงหลง
นี่ก็เป็นวิวข้างล่างนะคะ
บึงเขาหลง
ที่เราขี่รถมาไกลๆนะคะ
ต้นนี้
ก็จะเห็น
ใครใครเห็นไหมครับต้นไหนนี้เห็นไหมครับผม
ข้างบนนะคะ
เพราะว่าเครือเขาหลง
อ๋อ นี่คือเขาหลง
ถ้าเราเคยเดินเข้าป่าถ้าเราข้ามตัวนี้จะหลง
<laughs>
เครือเขาหลง
ข้ามอะไรคะข้ามต้นไม้บ่
ข้ามเครือ
โอ้ข้ามเครือเฮาสิหลงบ่
หลงครับผู้เคยมากกับหลงหลงทาง
โอ้แสดงว่าเฮาอย่าขามมันบ่
อันนี้เขาคืออันเอาไปเฮ็ดของดีก็ได้ครับเนี่ยขอปู
โอ้ขอปูเพลงดี
ไปเฮ็ดอันไหนคนลุ่มหลงแต่ว่าเขาอย่าไปหลงเขาเลย
โอ้ยคนหลง <laughs> จ้าแต่ว่าจะไปหลงเขาเด้อพี่น้อง
ย่านแต่ของเขาเจะของ
อันนี้คือเขาหลงนะคะ
แย่มันเถือกตัวนะ
ขอนะคะขอไปนี่เป็นเครือเขาหลงนะคะใครชอบพี่น้องคะอยากให้มีคนหลงก็ขอไป
เครือเขาหลงครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะไอ้นี่นักปราชญ์อาจารย์บอกว่าตรงนี้เครือเขาหลง
ว่าแต่เขามักแต่มักเขาที่
อืม
ผมนำเม็ดไปปลูกอยู่บ้านบางสงกรานต์นะครับไม่เกิด
เป็นยังไงบัดนี้มีคนหลงบ่ บ่เกิด
มันบ่เกิดครับผม
โอ้เลยบ่มีคนหลง
ยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้จะเอาไปเยอะปีนี้แหละ
โอ้พี่โอ้
นี่บ่อันนี้ก็แม่นตัวนี้
นี่ครับ ใช่ครับเครือเขาหลง
แม่นบ่นี่ อือ เอาไปว่าที่เขาหลงแต่แท้หลงเขาเอา
บ่
ไม่หนักแค่ตอนนี้นะ
ไปมา หลงเขาแทน
เดี๋ยวชมวิวนะคะ
อันนี้
ก็เป็นต้นเขาหลงเครือเขาหลง
สมัยเก่านี่ หลงแน่ๆอีหลีมันต่อไปครับ
เอาไปสมัยเก่าเพิ่นเอาไปใส่นวดใส่หยังตัว
สมัยก่อนหลงจริงๆมานะ นี่ก็เป็นวิวข้างล่างนะคะที่เราขี่รถมานะคะเราก็จะเห็นยอดข้างบนสุดคือจุดตรงนี้ที่
แม่นอยู่ครับใส่ในนวด ใส่ในนวดสีปาก เว้าคุยสาว
Japlesaiha ยืนอยู่นะคะ
เก่าอืม
ก็อย่าลืมนะพี่น้องค่ะกราบขอพรพา เอฟ ซี มาเที่ยวมากราบขอพรขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์นะคะคุณเอื้ออเมริกานะคะพี่
ใส่ ใส่ในนวด
ไปนอนไปใส่ผู้สาวไปนอนถาเถียงหน้าถ่ายอยู่ตรงนี้แก่ๆอยู่
พัฒน์แม่ดอกจัน นะคะ แล้วก็พี่วรรณภาพี่เอ่อ
ตามมือเขาไปเขาไป
นภาคนสวยนะคะพี่ชนานะคะ
อย่างนี้จะซื้อมันเป็น
ออสเตรเลียนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเจ้าค่ะ
ครับนี่แหละครับ เพื่อกับเป็นตายานได้เนี่ย
นะคะเราก็มาพักค้างคืนสองวันขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณเอื้อ อเมริกามากๆเจ้าค่ะ นะคะนี่นะคะ
ยันหลงเขา
ไม่เอาก็ ไปเจดีย์ภูเสาหลวงปู่วังหลวงปู่วังครับผม
นี่นะคะก็
เอาเดี๋ยวไว้
เป็นเจดีย์ปะ
ไปตัว
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะจะได้ มีหลายอีกจุดหลายที่นะฮะ
ยังไม่ได้ลงนะครับผมเราจะไปสวนทางเราไปเดินจุดไอครับผมสวน
นี่แหละคือเครือเขาหลงนะคะเขาหลงนะคะ
อยากกินมาก สองคำ หัวหัวหัว หัวหัวหัวว่าอย่างนี้
นี่นะคะ หลวงปู่เสานะอาจารย์ของหลวงปู่มั่น สาธุสาธุ
เอาคือนั่นมาโอ้มานี่มาเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเดินทางนะคะต่อมีหลาย มีอีกหลายจุดนะคะ เราต้องเร่งรีบนะก่อนที่จะ อากาศร้อนไปกว่านี้นะคะเพราะว่าถ้ายิ่ง
หนาวจะมาท่วมช่วงเห็ดออกเนาะ
แดดนะคะยิ่งแดดการเดินทางก็จะเหนื่อย
อืม
นะคะก็
มาท่วมอย่างว่าเห็ด
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะพี่พัดก็มาแต่เช้าเลยนะคะ อ่า วิวันถั่วภูหลายๆท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเอ่ยชื่อไม่ครบขอประทานโทษด้วยนะคะ หลายท่านเลยนะคะก็ เออไม่ให้กำลังใจแต่เช้าแต่เราบางทีเหนื่อยนะคะก็ ไม่สามารถจะอ่านชื่ออ่านคอมเมนต์ได้นะคะหอบ มันมีอยู่สองจุดใจแทบขาดเลยค่ะเดิน ขึ้นบันไดสูงๆนะคะ นะคะก็ต้องได้ มี ไออุปกรณ์สำคัญเลยนะคะพี่น้องค่ะประการแรกเลยเหนื่อยมากนะคือพัดนะพี่น้องไกด์นะคะเอาพัดมาวีให้โอ้โหพัดให้ ฮะโอ้โห หายเลยพี่น้องค่ะ พัดนี่สำคัญพกพัดนะคะยาดม นะคะลูกอมหวานๆ พี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำนะคะน้ำเราก็จะดื่มมากก็จิบจิบเอา ทำให้เรา เคียนน้ำได้ช็อกเลยพี่น้อง น้ำสำคัญมาก นี่คืออุปกรณ์ที่เราจะพกแล้วก็ ถ้าเรา เป็นอาหารนะคะ เครื่องดื่มน้ำแล้วก็เป้สำคัญมากสะพายหลังเจ๊ภาษาก็โอ้ผิดพลาดมากเราไม่รู้ไม่ได้เอาเป้มาด้วย สะพายหลังนะคะก็เลย ก็ ก็ต้องกลายเป็นน้องนะคะ น้องที่เป็นล่ามให้นะคะได้พายให้พวกเรา ทั้งน้ำทั้งอะไรนะแต่พวกเราก็พกกัน คนละขวดนะคะติดตัว นะคะ ขอบคุณน้องนัดมากๆนะตามเบอร์โทรนะคะที่ให้ไว้นะคะ โทรมา ไกด์นำทางนะคะ เบอร์โทรนะคะพี่น้องค่ะอยู่ในไลฟ์สดก็จะมีนะคะโฮมสเตย์เนาะที่ว่าอยู่ติดวัดถ้ำนาคาเลยนะคะ สวยๆนะคะ โทรมาจองไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมลงชื่อไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะแต่ถ้าเรามาช่วงนี้นะคะ ก็มาขอได้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะลงชื่อนะคะแล้วก็ขึ้นมาได้นะคะเพราะว่า เราต้องมาแต่เช้าถ้าเราจะมาแต่พี่น้องใครถ้าไม่ได้จองตั๋วในช่วงนี้นะคะเดือนมิถุนายน คนไม่เยอะนะก็สามารถลงชื่อแล้วเข้าได้เลยขึ้นมาได้เลยนะคะ Japlesaiha ก็ไม่ได้ลงชื่อนะคะก็ มาถึง ตอนห้าโมงเย็นขึ้นไม่ได้ก็เลยต้องนอนคืนหนึ่งแต่เราก็มีจุดประสงค์แบบนี้แล้วนะคะก็ เออคุณเอื้อก็ให้เรานะฮะ มานะคะ เออวันหนึ่งก่อนแล้วก็มาพักที่นี่เช้ามาขึ้นแต่เช้าเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ อ่าสปอนเซอร์ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอบพระคุณมาก อันช่วงนี้เราก็เดิน บนยอดเขาสุดเลยนะคะตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาสุดเลยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เห็ดกำลังออกเนาะ มีหลายท่านเดินทางมาได้เห็ด การเดินทางเราไม่เหงาพี่น้องค่ะก็จะมี นะคะนักท่องเที่ยวหลายท่าน นะคะ แม้เราก็ใส่ไม่ได้นะพี่น้องค่ะเพราะว่า มันเหนื่อย การหายใจเอาลมเข้าลมออกเนี่ย แทบขาดเลยพี่น้องค่ะเพราะว่า เราใส่แมสนี่ทำให้เราน็อกได้เลย นี่นะคะคือ เอ่อที่เราต้องเตรียมตัวนะคะ วอร์มร่างกายพี่น้องค่ะออกกำลังกาย สบายเลยเจ้าค่ะใครออกกำลังกายประจำ
จะใส่ก่อนที่มัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่นู่นนะคะยอดเจดีย์สุดเลย นะคะ
ขอบคุณตาครับ บันไดสวรรค์เราจะลูบท้องพญานาคราชนะครับผมขึ้นสิบสองลงสิบสองเราจะไม่อดไม่อยากเราจะอิ่มจะเต็ม ทำการอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ตามผมนะครับอธิษฐานเลยครับผม
อ่ะมามาลูบตามเพิ่น
อิ่มจะเต็มเราจะไม่อดไม่อยาก
ไป นั่งก่อน
ทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้า
รูปท้องนะพี่น้อง
พบเพื่อนฝูงมากมาย ค้าขายร่ำรวย มีเงินเหลือกิน
อยู่เล่า
มีทองเหลือเก็บ สมบูรณ์ผลสุขทุกประการ พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี
อันนี้กินได้ไม่ใช่เกิด
เกิดความสว่าง เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในชีวิต ที่ดีๆ ของดีๆไหลเข้ามาใส่ ของไม่ดีไหลออกไป ขอให้เกิดผล ทันตา ลูกจะใช้ในชาตินี้ ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า จงศักดิ์สิทธิ์และสำเร็จณ บัดเดี๋ยวนี้เชิญ ลงเราก็จะรูปสิบสองช่อง ประตูขึ้นสิบสองลงสิบสอง ค่อยๆเดินนะครับ ปลากิน หมากับมวยหมาเลย